เอาน้ำล้างจิ๋มกวดน้ำให้เขาแดกยัง ถามก่อนไอ้เหี้ยมึงเลิกยัง
เลิกแล้ว
เลิกกันนะไอ้เหี้ยมันกูก็แค้นไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยกวดน้ำให้เอาน้ำดีๆกวดเอาน้ำล้าง เอาง่ายๆเอาน้ำล้างจิ๋มกวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรไอ้เหี้ยสมควร
จานมันหนักเกินไป
มันไม่เกี่ยวหรอกไอ้เหี้ย มึงหนักในชาติเนี้ยแต่ชาติที่แล้วอ่ะมึงไม่รู้หรอกว่ามึงไปทำเขาหนักกว่าหรือเปล่ามึงเข้าใจนะมึงคิดว่ามึงทรมานชาตินี้แต่อดีตชาติชาติก่อนๆเนี่ยถูกป่ะแล้วมึงไปลองดีท้าทายเอาน้ำล้างจิ๋มมึงชอบไหม ไอ้เหี้ยเอาน้ำล้างจิ๋มเหมือนเอากดเยี่ยวให้ก็มีถูกป่ะแค้นหนีอ่ะ สมควร เอาไม้อยู่ไหนเตรียมไว้ ใช่ เป็นใครใครเป็นใครใครก็โกรธเป็นใครใครก็ไอ้นี่การขอโทษที่ดีคือการยอมรับความจริง เฮ้ยเมื่อไหร่จะไปสักทีวะเมื่อไหร่จะยอมสักทีวะ
10 ปีแล้วนะ
โอ้โหเหี้ยบางคนแม่ง30 ปี40 ปีเราไม่รู้ไงว่าชาติที่แล้วเราไปทำอะไรกับเขาย้อนเวลากลับไปได้ไหมล่ะ เราอาจจะทำเขาหนักแม่งก็ได้หนักกว่ามากๆเลยก็ได้หนึ่งแค้นมากรู้ไหม กินน้ำแป๊บนึงก่อน
มันบอกว่ามันไม่ใช่เจ้ากรรมนายเวรมันมาแล้วจ้ะ
เอามานี่พนมมือ ตาห้ามลืมอันนี้
เคเข้ามาใกล้เล็บยาวด้วย
จับเลยไอ้เหี้ยกูไม่ต้องเหี้ยแล้วจับกูบอกแล้วจับเลย อันนี้ โอ้โห กูขอหวดโอ้ย นี่ขา นี่อะไร ขาสักเคาะทาวุธ เอ้ยสักเคาะทาวุธทางอะไรสักเคาะทาวุธทางสัก ทำอะไรโอ้โหยี่ห้อหักไป มึงมาจากใสคุยอันนี้ฮะสักเคาะ แหมมันรู้อ่ะ ไงมึง ไป ออกไม่ออก
ปล่อยกูไปเถอะ
ปล่อยเหี้ยอะไรล่ะมึงหลายรอบแล้วเหี้ยสักเคาะทอวุธทางสักเคาะทอ
มันไม่ได้ทำอะไรกูกูทำมัน
แล้วมึงจะทำมันทำเหี้ยอะไรเฮ้ยฮะ
กูรักมันกูไม่ไป
รักเหี้ยอะไรไอ้สัตว์รักหาอะไร สักเคาะทอวุธทาง สักเคาะทอวุธทางไอ้ ที่อื่นไม่รู้ที่กูที่นี่กูแม่งเจ็บทรมานเลยนะ สักเคาะทอวุธทาง มันกวดน้ำไอ้นั่นให้มึงมึงยังไม่โกรธมึงหรือไงฮะไอ้ห่ามึงยังอยู่อีกเหรอ
กูทำกับมันเยอะไง
โอ้ยสักเคาะทอวุธทางเนี่ยเอาขามาอันนี้ไม่เคยโดนขาหรอกเดี๋ยวมึงเจอไอ้สัตว์กู ดึงเข้ามานิดนึง แหมโอ้โหแม่งเตรียม กูบอกเลยฮะ ไปซะไอ้หอกหักพระแสงของเอา
ไม่โกรธนะกูทำมันกูขอโทษ
อะไร
กูขอโทษอย่าทำกูเลย
กูจะทำมึง ไป กูไม่รู้กูนั่งอยู่เฉยๆแล้ว
ฉันมึงอย่าทำกูเลยมึงอย่าทำกูเลยกูขอโทษ
มึงเรียกกูคุณได้ไหม มึงเรียกกูซะมึงเลยเฮีย คุณอาจารย์ขาอย่าทำหนูเลยค่ะ นั่นไงพูดไม่เพราะอย่างเงี้ย จะปล่อยเหรอ
มันไม่ได้ทำอะไรกูมึงอย่าไปโกรธมัน
อืม
กูไม่โกรธมันเลยแต่มันโกรธกู
อืม อืมพูดเพราะๆหน่อยสิ เหม็นจังวะไอ้เหี้ย อืม
กูเจ็บ
อืมหนูเจ็บพูดอย่างนี้สิ อืม ยังไม่ได้ทำอะไรเลย อืม แม่ อืม ก็บอกแล้วถ้าไม่ออกก็โดนแบบนี้ไม่ตีเลยเนี่ยคราวนี้ไม่ตีเลยป่ะ
อย่าทำกูเลย
อย่าทำหนูเลยพูดเพราะๆหน่อยสิ
กูจะทำให้ครอบครัวมันชิบหาย
อ้าว
กูทำกู
โอ้ย
กูจะทำให้มันหมดเนื้อหมดตัว
โอ้ย แค่นี้มันก็ไม่มีจะแดกอยู่แล้ว โอ้ย อืม โอ้ยวันนี้ไม่ปล่อยนะวันนี้เอาจริงนะเนี่ย
กูจะไปยังไงกูจะไปยังไง
มึงไปได้อยู่แล้วโอ้ยอีห่า ต้องบอกว่าหนูจะไปยังไง อืม
ปล่อยกู
อืม เราปล่อยแล้วแหละแต่เจ้าไม่ปล่อยเองถ้าเจ้าปล่อยเจ้าก็ไม่เจ็บแล้วเจ้าก็ปล่อยไปสิ อืม อืม อะไรนะ โอ้โห อืม เออ
โอ๊ยเจ็บเจ็บเจ็บ
อืมแหม
เจ็บ
อืม
มึงปล่อยกูสิ
ไม่ปล่อยปล่อยมันก็ดิ้นนะดิ พูดเอาเพราะก่อนทีเร็ว
โอ๊ย
คุณก็ปล่อยเขาก่อนสิ
กูไม่ไปกูอยู่ทำไมกูจะไปทำไม
โอ้ยกูก็อยู่อย่างเงี้ยแหละเออกูก็ไม่ได้ทำอะไรกูก็ทำแค่เนี้ย
กูเจ็บ
เออ เอาให้เยี่ยวแตกเลย เออ เออ
โอ๊ย
โอ้ยคันแขนโอ้
โอ๊ยเจ็บ
โอ้ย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 
โอ๊ย
อุ้ยเลือดไหลเต็มเลยนะมึงไม่ออกเนี่ย อืม เอามึงคุยได้ไงมึงจะเอาอะไรมึงจะให้เขาทำอะไรให้
กูไม่เอา
โอ้ไม่เอาได้ แน่นอนจริงเว้ย ไม่เอาด้วยไม่เอาก็อยู่อย่างเงี้ย กูจิ้มได้ยัน4 โมง 5 โมงเย็นน่ะทุ่มหนึ่งกูก็จิ้มถึงคนอื่นเขานั่งรอได้ เฮีย ยังไง ฮะ ยังนี่ยัง โอ้ยนี่แค่เวอร์ชันแรกนี่มีเจอเวอร์ชัน2 step กูนี่แบบเยอะมากมายในการทรมานผียังรู้ป่ะ ฮะ นรกไม่น่ากลัวนะเว้ยมึงเชื่อกู อย่างน้อยก็ได้ไปนรกเว้ยมึงก็มีบุญนะเว้ยได้ไปนรกเนี่ย
เจ็บ
ไปเปล่า จะเอาอะไร มึงชื่ออะไรก่อนมึงชื่ออะไรชื่ออะไรชื่ออะไร
กูไม่บอก
ไม่บอกอีกไอสัตว์ไอผีเวร
โอ๊ย
ชื่ออะไรจ๊ะ ชื่ออะไร
โอ๊ยเจ็บ
ชื่ออะไรล่ะ บอกชื่อหน่อยเร็ว มามึงก็ไม่ค่อยมาหากูละอีอ่ะใช่ไหมตาต้อยนานๆมึงจะเข้ามา ชื่ออะไร หรือไม่ใช่ผี ตาต้อยถาม ชื่ออะไรจ๊ะผีจ๋า ชื่ออะไรจ๊ะ
โอ๊ยโอ๊ย
มันกลิ่นเหม็นเหี้ยอะไรวะ
เอาเส้น
เหม็น
เอาลงไปเดี๋ยวกูจัดการ
เหม็นสางไหมเหี้ย ไป
กูอยู่กับมันมานานแล้วกูไม่ไป
กูอยากรู้ชื่อจังเลยเจ้าชื่ออะไรจ๊ะอยู่มานาน
กูไม่บอกมึง
โอ้โหอีเหี้ย แหม ทำไมถึงไม่ไปเหตุผล
เจ็
เหตุผลทำไมถึงไม่ไป
สบายกูจะไปทำไม
โอ้ยอยู่สบายแล้วตอนนี้สบายไหม
สบายชีวิตมันสบาย
โอ้สบายได้กูจิ้มอยู่อย่างเงี้ยมึงสบายเนี่ย ก็มึงบอกมึงสบาย
โอ๊ยเจ็บ
แน่เดี๋ยวก่อนมึงบอกมึงสบายใช่ไหมมึงไม่สบายแน่มึงไม่สบายแน่ สบายไหม มึงบอกมึงอยู่สบายสบาย สบายไหมล่ะ เจ็บอะไรสบายไหม ออกมาสิ สบายไม่สบาย ยังสบายอยู่ไหม
กูเจ็บ
เจ็บที่ไหนถ้าเจ็บก็ต้องออกสิ โอ้ยเป็นไงล่ะฮะโอ้ยไม่ต้องทำอะไรมากพูดผีปีศาจทั้งหลายถ้าเกิด ออกมานี่ ออกมา
โอ้ยเจ็บ เจ็
ทำไมถึงไม่ไปล่ะฮะ
บ เจ็บ
ที่อื่นไม่รู้ที่นี่กูเฟี้ยวสุดรู้ป่ะ เอาขามาลงขาอีกแล้วมามึงจะขึ้นหัวก็บนกับล่างบนกับล่างมึงจะไปไหนเสีย
โอ๊ยเจ็บ
กูบอกแล้วมึงก็อยู่แค่นี้แหละไอสัตว์มึงจะหนีไปไหนไอผี
โอ๊ยเจ็บ
มึงบอกมึงอยู่สบายไหมเหรอตอนนี้มึงก็สบายมึงก็อยู่ไปสิ ชื่อมึงไม่บอกกูเลย
โอ๊ย
ชื่อก็ไม่บอกกู ต้องการอะไร
กูจะไปแต่กูอยากเกิดเป็นลูกมัน
โอ้โหไอ้เหี้ยไปจะเกิดเป็นลูกมัน ไอ้เหี้ยเมนมันหมดหรือยังไอ้สัตว์ ไอ้เย็ดเป็ด ไอ้ชิบหาย จะเกิดเป็นลูกมัน มึงให้มันหาผัวเป็นตัวเป็นตนได้ก่อนเถอะไอ้สัตว์ อีเหี้ย แล้วมึงจะเอาพ่อเด็กเป็นใคร
มันมีผัวมันมีครอบครัว
อ๋อเหรอโอ้ยมันมีหัวมีครอบครัวด้วยไอ้สัตว์เอ้ย แน่นอน เอาจะเป็นลูกมัน
โอ๊ยกูเจ็บมึงปล่อยกูดิ
กูไม่ปล่อย มึงไปเหอะอีเหี้ย ชื่อมึงไม่บอกกูเลยมึงชื่ออะไร ชื่ออะไร
ไม่บอก
โอ้โหไม่บอกด้วย ได้
โอ๊ย
กูไม่ปล่อย ได้มันไหมเหี้ยมัน ตื่นเต้นนะขึ้นหัวกูว่าเกี่ยวอีก อยู่มานาน เฮ้ย
เจ็บไปก็ได้
เอาไป ไป คนนี้เขาอิสลามของแขก
กูไม่ไหวแล้วนะ
กูไม่รู้ไอ้เหี้ยเรื่องของมึงมึงไม่บอกกู
กูไม่ไหวแล้วนะ
จริงเหรออ่ะประคองให้มึงอ่ะจะได้จิ้มสบายเอามามึง
แม่
มึงจะหนีไปไหนอ่ะเพราะร่างมีอยู่สองที่เนี่ยฮะ
โอ๊ยกูเจ็บหัว
มึงจะไปไม่ไป
มึงปล่อยกูสิกูจะไป
กูไม่ปล่อย กูไม่ปล่อย
มึงปล่อยกูสิกูจะไป
กูไม่เชื่อ กูไม่เชื่อมึงตอแหล ถ้ามึงจะไปไป
กูจะไป
มึงจะไปไปจริงเหรอ
กูจะไปกูไม่ไหวแล้ว
จริงเหรอ
ไม่อยากอยู่กับมัน
เอ้าแล้วมึงจะกลับมาไหมเนี่ยถ้าไปแล้วอ่ะ
ไม่กลับ
มึงเลย
กูจะไม่กลับมึงส่งกูไปเกิดที่ได้ไหม
โอ้ยจัดมึงตอแหลไอ้เหี้ยเกิดเนี่ยอีหอกหักกูไม่เชื่อมึงหรอกมานี่เอาขามา มึงจะอยู่อย่างเงี้ยเหรอมึง กูเนี่ยโคตรซาดิสเลยจะบอกให้เรื่องผีเนี่ยไว้ใจกู
โอ๊ ยเจ็บ โอ๊ยเจ็บ โอ๊
ไป
ยเจ็บ
ที่ชอบที่ชอบมึงก็หลุดออกไปซะเลย
กูไปเองก็ได้
เออ
กูไม่ไหวแล้ว
กูยังไหวอยู่นะ
โอ๊ย
กูยังไหวอยู่
มึงปล่อยกูสิกูไม่ไหวแล้วกูจะไป
กูยังไหวไง กูยังไหว
โอ๊ยกูเจ็บ
เอ้ย แม่ จะรีบไปไหนเล่าเจ้า
โอ๊ย กูไม่ไหวแล้ว
โอ้ เฮ้ย กูรำคาญเหลือเกินพูดผีปีศาจเนี่ย คนนี้เขานับถืออิสลาม
อาจารย์หนูไม่ไหวแล้ว โอ๊ย
ไอสัตว์เนี่ยต้องเอาจนกว่าจะหายเอาไป แค่นั้นแหละไอ้เหี้ยมันจะเล่นแบบเมตตากรุณานะโมตัสสะภะคะวะโตอะไรแม่งไอ้เหี้ยกูก็งงเหมือนกันแหละนะเขาจะฟังกูรู้เรื่องไหมใช่ไหม ผีอะไรอิสลามนี่ใช่ไหม หรือไง
มันบอกว่ามันเป็นไทยพุทธมันบอกว่ามันเป็นพุทธ
โอ้เอาพุทธก็พุทธแล้วมันก็หลอกอะไรเหี้ยของแถวนั้นก็คือของแขกที่มันโดนมา ของพวกนี้กูไม่รู้ว่าแม่งเอาไปซ่อนเลยกูก็มีหน้าที่ไล่เอาให้มันเจ็บให้มันแสบให้มันคันให้มันแบบ